สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมครับ จะมาแนะนำและสอนสาธิตครับเกี่ยวกับการประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ นี่คือ Compact Disc อาร์ ดับเบิลยู มีหน้าที่อ่านและเขียนแผ่น ซี ดี และ ดี วี ดี และนี่คือ Power Supply มีหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้า นี่คือ Hard Disk ขนาด แปดสิบ กิกะไบต์ มีหน้าที่จัดเก็บข้อมูลค่ะ ค่ะ นี่คือ ซี พี ยู มีหน้าที่ประมวลผล นี่คือพัดลมระบายความร้อน มีหน้าที่ระบายความร้อนของ ซี พี ยู อุปกรณ์นี้คือแรม มีหน้าที่จัดเก็บข้อมูลสำรอง อุปกรณ์ต่อมาคือสายแพร มีหน้าที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์ นี่คือการ์ด ไอ อี อี อี
อันนี้คือพัดลมระบายอากาศ ทำหน้าที่ระบายความร้อนให้กับคอมพิวเตอร์ อันนี้คือเมนบอร์ด เป็นแผงวงจรหลักของคอมพิวเตอร์
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีไขควงแฉกแล้วก็ไขควงแบนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาเริ่มประกอบกันคอมพิวเตอร์กันเลยครับ
อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่เรา จะ ประกอบก็คือ เมนบอร์ดครับนี่ครับนำเข้าไปใส่
วางให้ตรงช่องนะครับ
จากนั้นก็ขัน
ช่วยเลยไหมเรา
กระตักกระตัก เอกเอกเอก ขันน็อตครับอึ๊บ นี่ครับเสร็จแล้วครับ
สำหรับการต่อเมนบอร์ดขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการต่อ ซี พี ยู นะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็เปิด ตัวใส่ ออกมาสล็อต ซี พี ยู ดูให้ถูกนะครับว่าด้านไหนหัวด้านไหนหางอย่าต่อผิด แล้วถ้าต่อถูกมันจะลงล็อกมันพอดีนะครับ อย่างนี้ครับแล้วเวลาถ้าไม่ลงล็อกอย่าไปเคลื่อนนะครับขามันจะหักต้องค่อยๆดึงขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็วางลงมันจะลงล็อกพอดีครับแล้วก็ปิด หัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่งั้นเอาไว้ข้าง
นี่ครับ เสร็จแล้ว
ต่อไปเราก็จะมาต่อพัดลมนะครับพัดลมระบายความร้อนสำหรับ ซี พี ยู นะครับ ก็วางลงให้ตรงช่องนะครับแล้วก็ค่อยๆกดลงทีละมุม แล้วก็หมุนล็อกนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการต่อพัดลมครับ
ต่อไปนะครับ จะเป็นการประกอบแรมครับนี่ครับคือแรม ก็นำเข้าไปประกอบกับสล็อตของแรมนะครับ เสียบให้ถูกด้าน ถ้าเสียบถูกด้านนะครับ มันจะลงล็อกของมันพอดี นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการต่อการ์ด ไอ อี ครับ จะเสียบเข้าสล็อต ชึบอยู่ไหน เสียบ อึ๊บ ไอ้เหี้ย เสร็จแล้ว
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาประกอบฮาร์ดดิสก์กันนะครับ ก็ใส่เข้าไปให้ตามช่องของเคสนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ขั้นตอนการต่อ compact disc เข้าเคสนะครับ ยัดมันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ต่อให้ถูกด้านด้วยนะครับ อย่าไปพลิกบนพลิกล่าง เดี๋ยวมันจะตลกครับ แล้วก็ขันน็อต
นี่ครับคือ power supply ครับ ผมจะประกอบ power supply แล้วนะครับ ดัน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  เสียบให้ตรงร่อง ร่องอยู่ไหน ต่อไปนะครับ หลังจากขัน power supply เสร็จแล้วนะครับ ก็พัดลมครับ พัดลมระบายอากาศ ระบายความร้อน ใส่ยังไงเนี่ย นั่น มีรูละมีรูละครับ ต่อไปนะครับจะประกอบสาย สายไฟสายอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้าด้วยกันก่อนอื่นก็เสียบตูดฮาร์ดดิสก์ครับ สายสายของฮาร์ดดิสก์เป็นสีแดงครับ นี่แบบนี้
เสียบให้ดีนะครับ
เสียบชึบ
อย่าให้ขาหักครับ เดี๋ยวไฟไม่เดินครับ
ตัวนี้ปุ๊บ
ไฟเลี้ยงครับ
สังเกตด้วยครับถ้าเสียบถ้าเสียบได้
ไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์
มันจะเสียบได้ครับ
ถ้าเสียบไม่ได้ก็คือเสียบไม่ได้ครับ
เสียบ
อืม
ไฟ
อันนี้คือเชื่อมเข้าเมนบอร์ด อันนี้คือจ่ายไฟจาก power supply นะครับ
อันนี้คือไฟเลี้ยง
มือเธอน่ะบังหมดเลย
เมนบอร์ดนะครับ อันนี้คือ
ครับ ต่อไปสายแพรครับ
ครับต่อไปเป็นการต่อสายแพรจาก compact disc นะครับสังเกตสีนะครับ สีฟ้าเราก็เสียบเข้าตรงสีฟ้าเหมือนกัน
ต่อไปนะครับ สาย ยู เอส บี ครับ มันจะเป็นเนี่ยครับสองสายเข้ามาต่อด้วยกัน ของ ยู เอส บี จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ สาย audio เดี๋ยวเอาสาย speaker เสียบก่อน ยากเย็นเหลือเกิน
ต่อไปเรา เราก็มาปิดฝาเคสให้เรียบร้อยนะครับ
ตั้งสี่สิบกิกเลยนะ
กันฝุ่นกันไรเข้า อ่า
ใช้น็อตนะใช้น็อต
ขันน็อตครับ
ขันน็อตเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เย้ และคอมของเราก็ติดแล้วนะคะ ไปดูกันเลย
เปิดออกมาปีดปีดปีดเลย ขอให้ทุกคนยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัย
เย้ เย้